สวัสดีครับผม พบกับเราศรีดอกเงินช้างด่างนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้สั่งสับปะรดมาให้แม่พังศรีดอกเงินนะครับ หนึ่งรถคอกนะครับ นะครับผม 5,000 คะแนนนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะมากนะครับ นี่กองหนึ่งนะครับ เพราะว่า อะไรนะ โตเทิบนี้ต่ำนะครับ รถถอยเข้าไม่ได้ เราก็ไปลงตรงนู้นหนึ่งกองนะครับ นู้นหนึ่งกองนะครับ หนึ่งคอกนะครับ ได้เยอะกว่าที่คิดนะครับ 5,000 คะแนนนะครับผม ส่วนพังศรีดอกเงินอยู่นู่นนะครับ นู่นพังศรีดอกเงินนะครับ ตอนนี้ก็อากาศยังเช้านะครับ สดชื่นนะครับ นี่นะครับ พังศรีดอกเงินนะครับ พ่อควาญยังไม่ได้เก็บมูลช้างนะครับ เดี๋ยวเราเอาสับปะรดให้แม่พังกินครับ นี่แม่พังกินเมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ แม่พังยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ กินดีมากนะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้กินแต่ละครั้งนี่ อู้ นานมากนะครับ เพราะว่าต้องใช้คะแนนเยอะด้วยนะครับ กิน แม่พังไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ดูแม่พังหักกินนะครับ ครับผม พ่อควาญต้องไปเก็บมูลช้างแล้วนะครับ เก็บมูลช้างของพังศรีดอกเงินแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพังศรีดอกเงินด้วยนะครับผม สวัสดีครับ